สวัสดีค่ะ วันนี้นะวันนี้เรามาอยู่กับพี่ปอกับพี่บีสองคนอ่า วันนี้นะคะ อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม
อ๋อวันนี้มาเชียงใหม่นะฮะต้องบอกว่าอากาศดีมากเลยนะฮะ
อากาศดีนะฮะผู้หญิงสวยอากาศสวยด้วยนะฮะ
อากาศสวยแล้วผู้หญิงสวยครับอ๋อนะครับแต่ว่าที่สำคัญวันนี้นะฮะเรามาเปิด
อ่ะก็เราพูดผิดนะฮะ
ศูนย์กระจายสินค้านะครับ
ของภาคเหนือเลยทีเดียว
โอ้นะฮะที่ไหนครับคุณบี
วันนี้ที่เซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะครับชั้นสามโซน Dance Zone เลยนะครับ
โอ้โหใกล้ๆบ้านใครนะฮะก็เข้ามานะฮะหรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะฮะในละแวกภาคเหนือนะฮะก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะฮะวันนี้
มาได้เลยนะฮะที่นี่คอลลี่เนี่ยของแท้แน่นอน
อ่า สินค้าของเรา อ่า Colly Collagen นะฮะวันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าการันตีว่าของแท้แน่นอนนะครับอะไรนะ
อย่าลืมแต่อย่าลืมนะฮะวันนี้มาที่นี่แล้วอย่าลืมมาหาน้องเชอรี่นะครับน้องเชอรี่นะขายของแท้แน่นอนนะฮะก็
โอเคน้องเชอรี่เขาน่ารักนะฮะดูแล
น่ารักด้วย
ดูแลลูกค้าดีแน่นอนนะฮะก็
ไอเราเรารักเลยอ้านะฮะ
โอ้โหนะฮะก็ฝากศูนย์กระจายสินค้า Colly Collagen ของภาคเหนือนะครับแล้วก็
ครับผม
น้องเชอรี่นะครับติดต่อ
ฝากน้องเชอรี่ไปด้วย
ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เบอร์ข้างล่างเลยนะฮะติดโทรหาได้เลย
นะครับ ตามเบอร์นะเดี๋ยวน้องไปแท็กเบอร์ไว้ข้างล่าง
แท็กเบอร์ข้างล่างเลยเลยนะครับโอเค
นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
เจอกันนะครับ
แน่ อย่าอย่าลืมนะ ของแท้ต้องที่เชอรี่เท่านั้นค่ะ บ๊ายบาย